เราฝืนตัวเองเก่งเกินไปหรือเปล่า คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางวันเราตื่นขึ้นมาโดยที่ยังเหนื่อย ยังไม่ทันได้หายใจให้เต็มปอดแต่ก็ต้องฝืนยิ้มฝืนทำฝืนตอบว่า โอเค ทั้งที่ข้างในมันไม่ได้โอเคเลย เราถูกปลูกฝังให้อดทนตั้งแต่ยังเล็ก ถูกสอนว่าต้องอดทนถึงจะสำเร็จ ถูกชื่นชมเมื่อเราฝืนทั้งที่ข้างในเรากำลังร้องไห้เงียบๆ แต่ในโลกจริงวันนี้ คนที่ฝืนเก่งเกินไปกำลังป่วยเงียบ และที่น่ากลัวคือบางคนล้มทั้งยืน โดยที่คนรอบตัวไม่รู้ด้วยซ้ำ คำที่อยากฝากไว้ตลอดบทนี้คือ อย่าฝืนเก่งถ้าเหนื่อยก็พัก มันไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือความกล้าหาญที่จะยอมรับว่า เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เจ็บเป็นเหนื่อยเป็นและสมควรจะได้รับการพักผ่อนเหมือนกัน บทที่ 1 ทำไมเราต้องรู้จักหยุดพัก การทำงานอย่างหนักเป็นเรื่องปกติในสังคมปัจจุบัน แต่การไม่รู้จักหยุดพัก อาจทำให้เราต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้าทางร่างกายและจิตใจ ซึ่งส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานในระยะยาวการหยุดพักไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอแต่เป็นการดูแลตัวเองเพื่อฟื้นฟูพลังงานใหม่ๆ ที่สามารถทำให้เราทำงานได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้น การพักผ่อนส่งผลต่อสมองและความคิดได้อย่างล้ำลึกการให้สมองได้หยุดพักจากการคิดเรื่องต่างๆ เป็นการช่วยให้สมองสามารถจัดระเบียบข้อมูลใหม่ๆ และพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพการนอนหลับที่ดีและการหยุดพักในระหว่างวัน เป็นการปรับสมดุลให้กับสมองและร่างกาย การรู้จักเคารพในขีดจำกัดของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเราทุกคนมีขีดจำกัดในการทำงาน และการเหนื่อยล้าการฝืนทำงาน จนเกินพิกัดอาจทำให้เราทำงานได้แย่ลงในขณะที่การรู้จักหยุดพักจะช่วยให้เรามีแรงกลับมาใหม่ และสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ การทำงานหนักเกินไปโดยไม่หยุดพักสามารถส่งผลกระทบต่อร่างกายเช่นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงหรืออาการปวดตามร่างกาย ซึ่งอาจทำให้เราไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ในอนาคตการดูแลตัวเองด้วยการพักผ่อน จึงเป็นการลงทุนที่ดี การสร้างพฤติกรรมการพักผ่อนที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ เช่นการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการนอนหลับให้เพียงพอเพื่อให้เรามีพลังในการทำงานต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทที่ 2 การเข้าใจความสำคัญของการพักผ่อน การพักผ่อนช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูสมรรถภาพและกลับมาทำงานได้ดีขึ้น การให้เวลาตัวเองได้พักผ่อน จากภาระงานจะช่วยให้การทำงานในระยะยาวมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่เพียงแต่ร่างกายที่ได้พักสมองก็จะได้รับการฟื้นฟูด้วยเช่นกัน การนอนหลับที่เพียงพอไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อน แต่ยังช่วยในการฟื้นฟูสมอง และระบบประสาท ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพการนอนหลับที่ดีช่วยให้เรามีความจำที่ดีขึ้น และสามารถคิดตัดสินใจได้ดีขึ้น การหลีกเลี่ยงภาวะหมดไฟ เบิร์นเอาท์เป็นเรื่องสำคัญการพักผ่อน ที่ไม่เพียงพออาจทำให้เราตกอยู่ในภาวะหมดไฟ ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้เรารู้สึกหมดพลัง และไม่สามารถทำงานได้เต็มที่การรู้จักหยุดพักจึงเป็นการหลีกเลี่ยงภาวะนี้และช่วยรักษาพลังในการทำงาน การสร้างกิจวัตรที่ดีในการพักผ่อน เป็นการช่วยให้เรามีชีวิตที่สมดุลมากขึ้น การตั้งเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อน เป็นกิจวัตรที่สำคัญในการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน การจัดสรรเวลาสำหรับการพักผ่อนอย่างเหมาะสม จะช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การทำสิ่งที่ชอบเพื่อการพักผ่อน ก็เป็นการบำรุงทั้งร่างกาย และจิตใจ การทำกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกสนุกสนาน เช่น การเดินเล่นในธรรมชาติ การอ่านหนังสือหรือการทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายจะช่วยให้เราได้พักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ บทที่ 3 การพัฒนาสมดุลชีวิตการทำงานและการพักผ่อน การรู้จักตั้งเป้าหมายชีวิตทั้งในเรื่องการทำงานและการพักผ่อน จะช่วยให้เรามีความสมดุลในชีวิต โดยไม่ให้การทำงานครอบงำชีวิตส่วนตัวการตั้งเป้าหมาย ช่วยให้เราสามารถจัดการชีวิตได้อย่างมีระเบียบ และทำให้เรารู้สึกมีความสุขทั้งในการทำงานและในเวลาพักผ่อน การแบ่งเวลาอย่างมีประสิทธิภาพในการทำงานและพักผ่อน ช่วยให้เรามีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งในด้านการทำงานและชีวิตส่วนตัวการรู้จักจัดสรรเวลาให้เหมาะสมจะช่วยลดความเครียดจากการทำงานเกินไป การทำงานอย่างมีคุณภาพไม่ใช่ปริมาณการให้คุณค่ากับคุณภาพของการทำงาน จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่จำเป็นต้องทำงานหนักตลอดเวลาการตั้งใจทำงานอย่างมีคุณภาพจะช่วยให้เรามีเวลาพักผ่อนได้มากขึ้น การตั้งเวลาเพื่อพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสมดุล เราควรตั้งเวลาให้ตัวเองหยุดพัก และทำสิ่งที่ชอบเช่น การทำสมาธิหรือการทำกิจกรรมยามว่างการพักผ่อนในช่วงเวลาที่เหมาะสมจะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานเป็นทีมและการแบ่งปันภาระงานกับคนในทีมจะช่วยลดความเครียด และทำให้ทุกคนมีโอกาสได้พักผ่อน การทำงานร่วมกันทำให้เราไม่ต้องแบกรับภาระทั้งหมด ซึ่งช่วยให้ทุกคนสามารถมีชีวิตสมดุล บทที่ 4 ผลกระทบของการฝืนทำงานหนัก การทำงานหนักโดยไม่หยุดพักสามารถทำให้ร่างกายเกิดความเหนื่อยล้าเรื้อรัง ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจความดันโลหิตสูงหรืออาการปวดกล้ามเนื้อความเครียด จากการทำงานเกินไปก็ส่งผลให้ร่างกายได้รับผลกระทบในระยะยาว การฝืนทำงานหนักเกินไปจะทำให้เรารู้สึกหมดแรง และไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่การไม่รู้จักพักผ่อน ส่งผลให้สมองไม่สามารถฟื้นฟูได้ทำให้การตัดสินใจ และความคิดสร้างสรรค์ลดลง การฝืนทำงานเกินไปยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่น เมื่อเราให้ความสำคัญกับการทำงาน จนไม่ให้เวลาแก่ครอบครัวหรือเพื่อนอาจทำให้เกิดความห่างเหินและความเครียดในความสัมพันธ์ การฝืนทำงานหนักยังทำให้เราเสี่ยงต่อภาวะหมดไฟ เบอร์นเอาท์ ซึ่งทำให้เราไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรู้สึกท้อแท้ต่อการทำงานความเหนื่อยล้าทั้งทางร่างกายและจิตใจเป็นอุปสรรคต่อความสำเร็จในระยะยาว การไม่รู้จักหยุดพักอาจทำให้เกิดความเครียดเรื้อรังและอารมณ์ที่ไม่ดี ซึ่งส่งผลให้เราไม่มีความสุขในชีวิต และทำให้การทำงานเป็นภาระที่ไม่ต้องการ บทที่ 5 วิธีการจัดการกับความเหนื่อยล้าและการพักผ่อนที่มีคุณภาพ การพักผ่อนอย่างมีคุณภาพหมายถึงการให้เวลาตัวเองในการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ การนอนหลับที่เพียงพอเป็นพื้นฐานสำคัญในการฟื้นฟูร่างกายและสมองการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น การออกกำลังกายเบาๆ การทำสมาธิหรือการใช้เวลาทำสิ่งที่เรารักก็สามารถช่วยให้เรารู้สึกสดชื่น และมีพลังในการทำงานมากขึ้น การรู้จักจัดการกับความเหนื่อยล้าจะช่วยให้เราไม่ต้องฝืนทำงานหนักเกินไปการเลือกเวลาที่เหมาะสม ในการพักผ่อนและการตั้งเป้าหมายในการทำงานอย่างมีระเบียบ จะทำให้เราไม่รู้สึกกดดันหรือเครียดจนเกินไป การให้เวลาแก่ตัวเองในการพักผ่อน ถือเป็นการลงทุนที่ดีที่สุด การที่เรามีเวลาผ่อนคลายจะช่วยให้เราได้รับพลังใหม่ และสามารถทำงานได้ดีขึ้นในระยะยาว การทำกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เช่น การเดินเล่นในสวนการอ่านหนังสือหรือการฟังเพลง ก็เป็นวิธีที่ดีในการบำรุงร่างกายและจิตใจ การรู้จักหยุดพักในเวลาที่เหมาะสม เป็นทักษะสำคัญที่ทุกคนควรฝึกฝน เพื่อให้เราสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพ และรักษาความสุขในชีวิตได้ บทที่ 6 การสร้างการผ่อนคลายทางจิตใจ การผ่อนคลายจิตใจเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราฟื้นฟูสภาพจิตใจ จากความเครียด หรือความวิตกกังวลจากงานเมื่อจิตใจไม่เครียดเราจะสามารถทำงานได้อย่างมีสมาธิและประสิทธิภาพมากขึ้น การฝึกสมาธิ การฝึกหายใจลึกๆ หรือแม้กระทั่งการฟังเสียงธรรมชาติก็สามารถช่วยให้จิตใจของเราได้รับการฟื้นฟู การทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ เช่น การทำสมาธิหรือการจดบันทึกความคิดก็เป็นวิธีที่ดีในการบำรุงสุขภาพจิตเราควรให้เวลากับการฝึกฝน กิจกรรมเหล่านี้ เพื่อให้จิตใจไม่ถูกรบกวน จากความคิดและปัญหาที่มาจากการทำงาน การตั้งสติในการจัดการกับความเครียดสามารถช่วยให้เรามองสถานการณ์ได้อย่างรอบคอบ การใช้เทคนิคการผ่อนคลายเช่น การนั่งสมาธิหรือการทบทวนความคิดในแต่ละวันจะทำให้เราลดความวิตกกังวล และความเครียดที่เกิดจากงาน การให้เวลาในการทำกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกสงบ เช่น การเดินเล่นในสวนการทำสวน หรือการฟังเพลงที่ผ่อนคลายจะช่วยให้เราผ่อนคลายจากงานได้เป็นอย่างดี การสร้างพฤติกรรมการผ่อนคลายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวัน เพราะจะช่วยให้เรามีความสุขและสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น บทที่ 7 การบริหารเวลาให้เหมาะสม การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้เรามีโอกาสได้หยุดพักในช่วงเวลาที่เหมาะสม การจัดสรรเวลาในการทำงานและการพักผ่อน จะทำให้เรามีสมดุลในชีวิต และไม่รู้สึกเหนื่อยเกินไปการใช้เครื่องมือจัดการเวลาเช่น การใช้ปฏิทิน หรือแอปพลิเคชันต่างๆ จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีระเบียบ การตั้งเป้าหมายและการแยกงานออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ จะช่วยให้เราทำงานได้เสร็จตามที่ตั้งใจในเวลาที่กำหนด และยังมีเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนการวางแผนวันต่อวันจะช่วยให้เราสามารถประหยัดเวลาและลดความเครียดได้ การทำงานเป็นบล็อกเวลา Time blocking โดยกำหนดเวลาทำงาน และเวลาพักผ่อนอย่างชัดเจน จะช่วยให้เราไม่สูญเสียเวลามากเกินไปและยังสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ การหลีกเลี่ยงการทำหลายงานพร้อมกัน multitasking จะช่วยให้เราทำงานได้มีคุณภาพมากขึ้น โดยไม่ต้องเหนื่อยเกินไปการโฟกัสที่งานหนึ่งงานใดอย่างเต็มที่จะทำให้เราทำได้ดีกว่า การแบ่งเวลาสำหรับการพักผ่อนและการทำสิ่งที่ชอบจะช่วยให้เราไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเกินไปการกำหนดเวลาพักเบรกในระหว่างการทำงานช่วยให้เราคงประสิทธิภาพในการทำงานได้ บทที่ 8 การฟื้นฟูสมดุลทางอารมณ์ การฟื้นฟูสมดุลทางอารมณ์เป็นการดูแลตัวเองที่สำคัญ เพราะอารมณ์ที่ไม่ดีสามารถส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานได้มาก เมื่อเราเหนื่อยหรือเครียดการจัดการกับอารมณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูพลังงาน การหาทางระบายความรู้สึกเช่นการพูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวจะช่วยให้เรารู้สึกเบาขึ้น การฝึกการแสดงออกทางอารมณ์ จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น และลดภาระทางจิตใจ การตั้งความหวังที่เหมาะสม และการยอมรับว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาจะช่วยให้เรามีอารมณ์ที่สมดุล และไม่เกิดความเครียดจากการทำงานที่ไม่สมบูรณ์แบบ การให้ตัวเองทำสิ่งที่ทำให้มีความสุขเช่นการดูหนังที่ชอบหรือการท่องเที่ยวสั้นๆ จะช่วยให้เราฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ การสร้างกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุขเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีพลังในการทำงานมากขึ้น การให้ความสำคัญกับความสุขส่วนตัวเช่น การอ่านหนังสือการเล่นกีฬาหรือการทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย จะช่วยให้เรารู้สึกเติมเต็ม และมีสมดุลทางอารมณ์ บทที่ 9 การพักผ่อนอย่างมีสติและมีจุดมุ่งหมาย การพักผ่อนอย่างมีสติหมายถึงการให้เวลาตัวเองพักผ่อน ในแบบที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายและจิตใจ การทำสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและฟื้นฟูเช่น การทำสมาธิการออกกำลังกาย หรือการนอนหลับที่เพียงพอจะช่วยให้เราฟื้นฟูพลัง การรู้จักหยุดพักในช่วงเวลาที่เหมาะสม จะช่วยให้เรามีแรงกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การกำหนดเวลาพักผ่อนที่เหมาะสม เช่นการหยุดพักทุกๆ ชั่วโมงระหว่างทำงาน จะช่วยให้เราไม่รู้สึกเหนื่อยล้า การพักผ่อนควรเป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้สึกว่า เรากำลังฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ การเลือกกิจกรรมที่ตรงกับความต้องการของเราเองเช่นการอ่านหนังสือหรือการทำสวนจะช่วยให้เราได้พักผ่อนในแบบที่ดีที่สุด การฝึกฝนการมีสติขณะพักผ่อน จะทำให้เรามีการพักผ่อนที่มีคุณภาพ และสามารถนำประสิทธิภาพนี้มาปรับใช้ในการทำงานได้ การวางแผนเวลาพักผ่อนในแต่ละวันจะช่วยให้เราสามารถควบคุมความเหนื่อยล้าและไม่ฝืนทำงานจนเกินไป บทที่ 10 การยอมรับว่าไม่ต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ การยอมรับว่าทุกอย่างไม่ต้องสมบูรณ์แบบเป็นการช่วยลดความเครียดที่เกิดจากการตั้งมาตรฐานสูงเกินไปการยอมรับข้อบกพร่องและความไม่สมบูรณ์แบบจะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น และไม่รู้สึกกดดันจากการทำงาน การตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมกับความสามารถของตัวเองจะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น ในการทำงานการรู้จักยืดหยุ่น และปรับตัวตามสถานการณ์จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การยอมรับความผิดพลาดและการเรียนรู้จากมันเป็นส่วนหนึ่ง ของการพัฒนาการที่เราฝึกฝนการทำงาน โดยไม่ต้องคาดหวังความสมบูรณ์แบบจะช่วยให้เราทำงานได้ดียิ่งขึ้น การยอมรับตัวเองและไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่น จะช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบ และไม่ถูกกดดัน จากการทำงานหนักเกินไป การให้ความสำคัญกับความพึงพอใจ ในผลลัพธ์ที่เราทำได้จะทำให้เรารู้สึกพอใจ และไม่รู้สึกผิดหวังจากความไม่สมบูรณ์แบบ บทที่ 11 การฟื้นฟูร่างกายผ่านการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูจากความเหนื่อยล้าและช่วยในการพักผ่อนยังมีประสิทธิภาพแม้ว่าอาจจะดูเหมือนว่าเป็นกิจกรรมที่ใช้พลังงานแต่การออกกำลังกายเบาๆ เช่นการเดิน โยคะ หรือการขี่จักรยานสามารถช่วยให้ร่างกายได้รับการพักฟื้นจากการนั่งทำงานนาน ฮ่าฮ่าการออกกำลังกายช่วยลดความเครียดและช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น ส่งผลให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นอกจากนี้การออกกำลังกายยังช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีและฟื้นฟูพลังงานให้กับร่างกาย การออกกำลังกายยังเป็นวิธีที่ดีในการลดความวิตกกังวล การใช้เวลาออกกำลังกายทุกวัน จะทำให้ร่างกายได้พักผ่อนจากงานหนักๆ และช่วยให้สมองไม่ถูกใช้มากเกินไป การเลือกชนิดของการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเองจะช่วยให้เราสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง และมีความสุขการออกกำลังกายที่ทำให้รู้สึกดีเช่นการวิ่งในสวนสาธารณะหรือการฝึกโยคะในบ้านจะช่วยให้เราฟื้นฟูร่างกายและจิตใจได้ดี การผสมผสานการออกกำลังกายเข้ากับกิจวัตรประจำวันเช่นการเดินแทนการขับรถไปทำงาน หรือการขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์สามารถช่วยให้ร่างกายได้รับการฟื้นฟู และทำให้เรามีพลังในการทำงานมากขึ้น บทที่ 12 การสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการพักผ่อน สภาพแวดล้อมที่ดีสามารถช่วยให้การพักผ่อนมีคุณภาพมากขึ้น การจัดระเบียบพื้นที่ทำงาน และพื้นที่ส่วนตัวให้สะอาด และเป็นระเบียบจะทำให้เรารู้สึกสงบ และมีสมาธิในการทำงานเมื่อพื้นที่รอบตัวมีความเป็นระเบียบการทำงาน และการพักผ่อนก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น การสร้างสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลาย เช่น การจัดมุมพักผ่อนในบ้าน หรือการใช้แสงที่สบายตาจะช่วยให้เรารู้สึกสบายและผ่อนคลายมากขึ้น การใช้สีที่สงบ เช่น สีฟ้าหรือสีเขียวจะช่วยลดความเครียด และทำให้สภาพแวดล้อมดูผ่อนคลายมากขึ้น การมีพื้นที่เฉพาะสำหรับการทำกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวกับการทำงาน เช่น พื้นที่สำหรับอ่านหนังสือหรือการทำงานอดิเรก จะช่วยให้เราสามารถแยกการพักผ่อนออกจากงานและฟื้นฟูจิตใจได้อย่างเต็มที่ การใช้ธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของสภาพแวดล้อม เช่น การปลูกต้นไม้ในบ้านหรือการใช้วัสดุที่มีธรรมชาติ จะช่วยให้เรารู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติ และเพิ่มความผ่อนคลายในการพักผ่อน การออกไปข้างนอกและใช้เวลาอยู่ในธรรมชาติ เช่น การเดินในสวนสาธารณะหรือการทำกิจกรรมกลางแจ้งจะช่วยให้ร่างกายและจิตใจได้รับการพักผ่อนจากความเครียดที่เกิดจากงาน บทที่ 13 การหลีกเลี่ยงการเสพติดงาน การเสพติดงานหรือทำงานจนไม่สามารถหยุดได้เป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายและจิตใจได้รับผลกระทบในระยะยาวการให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นสิ่งที่ดีแต่การทำงานมากเกินไปจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าและทำให้การทำงานลดประสิทธิภาพลง การตั้งขอบเขตในการทำงานเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อไม่ให้เกิดการเสพติดงานการทำงานให้เสร็จตามเวลาที่กำหนด และให้เวลาส่วนตัวในช่วงหลังจากนั้นจะช่วยให้เรามีสมดุลในชีวิตและไม่รู้สึกเหนื่อยเกินไป การปฏิเสธงานที่ไม่สำคัญหรือเกินกำลังตัวเองจะช่วยให้เรามีเวลาพักผ่อน การตั้งข้อจำกัดในการทำงานช่วยให้เรามีเวลาทำกิจกรรมอื่นๆ และสามารถเติมเต็มความต้องการส่วนตัวได้ การยอมรับว่าเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้เพียงคนเดียว และไม่สามารถทำทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการเสพติดงานและรักษาสุขภาพจิตได้ การหาเวลาเพื่อทำกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานเช่นการท่องเที่ยว หรือการทำงานอดิเรก จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการเสพติดงานและได้รับการฟื้นฟูจิตใจ บทที่ 14 การผ่อนคลายผ่านศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ การใช้ศิลปะเป็นวิธีที่ดีในการผ่อนคลายจิตใจการวาดภาพ การเล่นดนตรี หรือการทำงานฝีมือจะช่วยให้เราสามารถหลุดพ้นจากความเครียดจากงานและมุ่งสู่กิจกรรมที่สร้างสรรค์การทำกิจกรรมที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จะช่วยให้เราได้พักผ่อนจากการทำงานในรูปแบบเดิม ฮ่าฮ่า การฝึกฝนทักษะด้านศิลปะจะช่วยให้จิตใจของเรามีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น และมีการฟื้นฟูได้รวดเร็วกว่าการได้แสดงออกทางศิลปะหรือความคิดสร้างสรรค์เป็นการปลดปล่อยความเครียด และทำให้เรามีสมาธิ การฟังเพลงที่เราชอบก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยให้เราผ่อนคลายการฟังเพลง ที่ทำให้เราเคลิบเคลิ้ม และผ่อนคลายจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความเครียด และเติมเต็มพลังงานให้กับจิตใจ การทำงานฝีมือที่เราเพลิดเพลินเช่นการทำสวน หรือการสร้างงานศิลปะจะช่วยให้เราสามารถบรรเทาความเครียดจากการทำงานหนักและเติมเต็มพลังใจ การใช้ศิลปะในการผ่อนคลายเป็นการเปิดโอกาสให้เราสามารถสร้างความสุข และพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานต่อไป บทที่ 15 การนอนหลับและการพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ การนอนหลับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการฟื้นฟูร่างกาย และจิตใจการนอนหลับที่มีคุณภาพจะช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานการนอนหลับให้เพียงพอช่วยให้สมองมีเวลาจัดระเบียบข้อมูลที่ได้รับมาในแต่ละวัน การตั้งเวลานอนและการสร้างกิจวัตรการนอนที่ดีจะช่วยให้เราได้พักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพ การทำสิ่งที่ช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น เช่นการงดเครื่องดื่ม ที่มีคาเฟอีนก่อนนอน หรือการทำสมาธิจะช่วยให้เรานอนหลับได้อย่างมีคุณภาพ การพักผ่อนก่อนนอน เช่นการอ่านหนังสือหรือการฟังเพลงที่ผ่อนคลาย จะช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น และตื่นมาพร้อมพลังงานเต็มเปี่ยมเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ การป้องกันการเสียเวลานอน จากการใช้เทคโนโลยีเช่นโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์จะช่วยให้การนอนหลับมีคุณภาพมากขึ้น บทที่ 16 การหยุดพักในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตเช่น ช่วงที่มีปัญหาส่วนตัวหรืออารมณ์ที่ไม่ดีการหยุดพักจะช่วยให้เราฟื้นฟูจากความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ การให้ตัวเองมีเวลาหยุดพักจากสถานการณ์ที่กดดัน จะช่วยให้เราเห็นสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนขึ้น การหยุดพักในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ยังเป็นการให้โอกาสตัวเองในการทบทวน และคิดในสิ่งที่สำคัญที่สุด การให้เวลาตัวเองในการพักผ่อน จะช่วยให้เรามีกำลังใจที่จะผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ การขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างในช่วงเวลาที่ยากลำบากจะช่วยให้เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยว การรับฟังคำแนะนำจากเพื่อนหรือครอบครัวจะช่วยให้เรามีมุมมองที่ดีขึ้น การหยุดพักในช่วงเวลาที่ยากลำบากยังช่วยให้เรามองเห็นโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตัวเองจากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เป็นอุปสรรค การให้ตัวเองมีเวลาในการพักผ่อนและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์จะช่วยให้เรามีกำลังใจและพลังในการเผชิญกับความยากลำบาก บทที่ 17 การรับรู้สัญญาณของความเหนื่อยล้า การรับรู้สัญญาณของความเหนื่อยล้าเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลตัวเองเมื่อเราเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจการหยุดพักและฟื้นฟูพลังงานจะช่วยให้เรากลับมามีประสิทธิภาพในการทำงานการไม่สามารถรับรู้ถึงสัญญาณของความเหนื่อยล้าจะทำให้เราทำงานเกินขีดความสามารถและอาจเกิดความเครียดหรือภาวะหมดไฟในที่สุด เมื่อเริ่มรู้สึกเหนื่อยการให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนบ้างก็จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจได้ฟื้นฟูการสังเกตอาการต่างๆเช่นความง่วงนอนความตึงเครียดหรือความรู้สึกวิตกกังวลเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าเราควรหยุดพัก การหยุดทำงานเพื่อพักผ่อนเป็นวิธีที่ช่วยให้เรา refresh ตัวเองก่อนที่จะกลับมาทำงานอีกครั้งด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยมการไม่ละเลยสัญญาณเหล่านี้จะช่วยป้องกันการเกิดปัญหาสุขภาพในระยะยาว การให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูจากความเหนื่อยล้าจะช่วยให้เราไม่เสียพลังงานในการทำงานมากเกินไปการผสมผสานการพักผ่อนเข้าไปในกิจวัตรประจำวันเช่นการนั่งพักหรือเดินเล่นสั้นๆจะช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายได้ดี การปรับตัวให้เหมาะสมกับสัญญาณเหนื่อยล้าเป็นการดูแลตัวเองที่ดีการเข้าใจและยอมรับว่าร่างกายของเราต้องการการฟื้นฟูและพักผ่อนในบางครั้งจะช่วยให้เราไม่รู้สึกผิดที่ต้องงอหยุดพักจากการทำงาน บทที่ 18 การปรับทัศนคติในช่วงที่เหนื่อยล้า การปรับทัศนคติเมื่อรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นวิธีที่ช่วยให้เราไม่ท้อถอย เมื่อรู้สึกว่าทำงานมากจนรู้สึกหมดแรงการมองปัญหาด้วยมุมมองที่ดีจะช่วยให้เราหาทางออกได้ง่ายขึ้นการยอมรับว่าความเหนื่อยล้าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานจะช่วยให้เราไม่รู้สึกท้อแท้ การใช้ทัศนคติที่เป็นบวกในการรับมือกับความเหนื่อยล้าเช่นการมองว่าการพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญในการฟื้นฟูไม่ทำให้เราล้าหลังในงานจะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำงานต่อไป การยอมรับว่าบางครั้งเราจำเป็นต้องพักผ่อนและไม่ต้องทำทุกสิ่งด้วยความเร็วสูงเสมอไปจะช่วยให้เรามีทัศนคติที่ดีในการรับมือกับความเหนื่อยล้าและความเครียด การฝึกฝนการมองหาโอกาสในช่วงเวลาที่รู้สึกเหนื่อยล้าเช่นการใช้เวลาพักผ่อนอย่างมีคุณภาพจะช่วยให้เราเห็นความสำคัญของการดูแลตัวเอง การปรับทัศนคติในการมองโลกให้เต็มไปด้วยความหวังจะทำให้เรามีพลังในการฟื้นฟูและกลับมาเอาชนะความเหนื่อยล้าได้ในที่สุด บทที่ 19 การจัดการกับความคาดหวังจากตัวเองและผู้อื่น การจัดการกับความคาดหวังจากตัวเองและผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความเครียดจากการทำงานหนักเกินไป เมื่อเราได้รับความคาดหวังที่มากเกินไปจากตัวเองหรือผู้อื่น อาจทำให้เกิดความรู้สึกกดดันและเหนื่อยล้า การตั้งเป้าหมายที่สมเหตุสมผลและสามารถทำได้จริงจะช่วยให้เราไม่คาดหวังมากเกินไปการรู้จักยอมรับว่าบางครั้งเราไม่สามารถทำทุกสิ่งได้พร้อมกันจะช่วยลดความเครียดที่เกิดจากความคาดหวังที่สูงเกินไป การสื่อสารกับผู้อื่นเกี่ยวกับความคาดหวังของตัวเองจะช่วยให้พวกเขาเข้าใจว่า เราอาจต้องการเวลาในการพักผ่อนและฟื้นฟูพลังงานการเรียนรู้ที่จะบอกไม่ เมื่อรู้สึกว่า เราไม่สามารถรับภาระได้มากขึ้น จะช่วยให้เรารักษาสมดุลในชีวิต การให้ความสำคัญกับการตั้งเป้าหมายที่สามารถจัดการได้ในแต่ละวันจะช่วยให้เราไม่รู้สึกกดดัน จากความคาดหวังของตัวเองและผู้อื่น การปรับความคาดหวังให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราสามารถทำได้ในแต่ละวันจะช่วยให้เรามีความสุข ในการทำงานและไม่เหนื่อยล้าเกินไป บทที่ 20 การยอมรับและเคารพขีดจำกัดของตัวเอง การยอมรับขีดจำกัดของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลสุขภาพจิต และร่างกายการเคารพขีดจำกัดของตัวเองจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการฝืนทำสิ่งที่เกินกำลังเมื่อเรายอมรับว่ามีข้อจำกัดในตัวเองเราจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่รู้สึกท้อแท้เมื่อเกิดอุปสรรค การรู้จักขีดจำกัดของตัวเองและการให้ความสำคัญกับการพักผ่อน ที่จำเป็นจะช่วยให้เรามีความสุข ในการทำงานการให้ตัวเองได้พักผ่อนอย่างเต็มที่จะช่วยให้เรามีพลังกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่ การฝึกฝนการยอมรับข้อจำกัด ในแต่ละวันและไม่พยายามทำสิ่งที่เกินขีดความสามารถจะทำให้เรามีสภาพจิตใจที่ดีและไม่เหนื่อยล้าจากการฝืนทำสิ่งต่าง ฮ่าฮ่า การให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจจะช่วยให้เรารู้สึกพึงพอใจ ในชีวิตมากขึ้นและสามารถทำงานได้อย่างมีคุณภาพ การยอมรับขีดจำกัดไม่เพียงแต่ช่วยให้เราได้พักผ่อนและฟื้นฟูพลังงานเท่านั้นแต่ยังช่วยให้เรามีความสุข ในการทำงานและไม่เครียดจากการต้องทำงานมากเกินไป การรู้จักหยุดพักเมื่อรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นการดูแลตัวเองที่สำคัญการฟื้นฟูร่างกาย และจิตใจไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงการทำงานหรือความรับผิดชอบแต่หมายถึงการสร้างสมดุลในชีวิตเพื่อให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะยาวการตั้งขอบเขต ในการทำงานและให้เวลาพักผ่อนเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันการเสพติดงานและลดความเครียด บทความนี้ได้เสนอวิธีการต่างๆที่จะช่วยให้เราฟื้นฟูร่างกาย และจิตใจรวมถึงการสร้างทัศนคติที่ดีต่อการพักผ่อนการยอมรับขีดจำกัดของตัวเองและการหลีกเลี่ยงการฝืนทำสิ่งต่างมากเกินไปการทำให้การพักผ่อนกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันจะช่วยให้เรามีพลังในการกลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่และไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเกินไป การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในทุกๆด้านทั้งร่างกายและจิตใจเมื่อเราสามารถจัดการกับความเหนื่อยล้าได้อย่างถูกวิธีเราจะสามารถมีชีวิตที่สมดุลและมีความสุขในการทำงานและใช้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้น